ตอนนี้นะครับช่อง YouTube TK Channel Thailand นะโดนมีการร้องเรียนละเมิดลิขสิทธิ์เพลงนะครับ คาดการณ์ว่าเจ้าของเพลงในแอป KineMaster นะครับมาเปิดลิขสิทธิ์นะครับ จากนี้ไปผมก็จะไม่ลงดนตรีเข้าไปในคลิปนะครับผม เม็ด ลูกยางนะผม เป็นลูกยาง เราดูไปทำอะไรได้บ้างนะครับ ดูทำเหยื่ออะไรได้บ้างนะครับผม เต็มเลยเม็ดลูกยางนะครับ นี่นะ วัตถุดิบอีกอันหนึ่งนะ ฝาเบียร์ นะ โอเค สองอันนะ วันนี้เราก็จะมาทำกันแบบบ้านๆนะครับงานเพียวๆนะผมพื้นบ้านเลย ก็เดินไปเก็บมานะครับก็จะมีอันนี้นะที่ไปเก็บมาเป็นลูกยางนะครับอันนี้ เป็นเม็ดยางนะครับต้นยางยางพารานะครับ แล้วก็มี ฝานะครับ ฝา เบียร์ช้างครับผม ก็เข็มกัดนะครับที่เราจะใช้ตาเบ็ด ตะกั่วลูกหมุนนะครับผม แรกนะครับเราก็เอาตัว ลูกยางนะครับไปเจาะก่อนนะครับผมเจาะตรงนี้นะให้ตะกั่วเข้าได้นะครับ แล้วก็เจาะด้านหน้านะครับ ตะกั่วที่เราจะใช้เป็นขนาด5 กรัมนะครับ หากที่เราเจาะมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่นะครับ ก็ให้ตะกั่วเข้าได้นะครับ ฝังเข้าไปได้นะครับผม แบบนี้นะ จากนั้นนะครับเราก็ ดัดลวดนะครับ ดัดลวดออกให้ตรงนะครับผม ที่เราดัดลวดตรงแล้วนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะ ประมาณนี้ แล้วก็ เราก็จะเอามาใส่ตาเบ็ดนะครับเอาตาเบ็ดมาใส่นะครับ หมุนลวดนะครับล็อกกับตาเบ็ดไว้นะครับ หลังจากที่เราหมุนลวดล็อกกับตาเบ็ดเสร็จแล้วมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะฮะ แบบนี้นะแข็งนะครับแน่นดีนะครับผม เสร็จทีนี้ เราก็จะตัดท่อหดนะครับ มาวัดใส่นะครับผม ตัดท่อหดมาใส่ เป็นกาดกันสว่างนะครับ แบบนี้นะครับ ใส่ไปก่อนนะครับประมาณนี้นะ นี่นะ จากนั้นเราก็ เอาตะกั่วนะครับมาใส่เข้าไปนะครับ ใส่ตะกั่วแล้วก็ใส่ตัวนี้ตามเข้าไปนะครับ ตามรูที่เราเจาะไว้ตอนแรก ก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่นะ ดันเข้าไปแบบนี้นะ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะไปตัดฝามาให้เป็นลักษณะใบพัดนะครับผม จากที่เรานำไปตัดมาแล้วมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะนี่นะ เป็นรูปทรงใบพัดนะครับแบบ ปีกยาวนะครับผม จากนั้นเราก็นำไปเจาะนะครับ วิธีการตัดฝาเบียร์ผมเคยสอนแล้วนะครับว่าตัดยังไงนะครับทำใบพัด ฝาเบียร์นะครับ ตัวนี้มันแข็งดีนะครับก็เลยเลือกใช้เป็นตัวนี้นะ หลังจากเรานำไปเจาะรูมาแล้วนะครับเราก็พับ ปลายนะครับลง แบบนี้นะ แล้วก็พับหลังลงนะครับ แบบนี้ นี่นะ สังเกตให้รูมันตรงกับด้านหน้านะครับเห็นไหม รูมันตรงกันนะครับทั้งหน้าทั้งหลัง จากนั้นนะครับเราพับตรงนี้นะเป็น45องศานะผม พับเป็น45องศา นี่นะ นี่นะครับ เป็นแบบ45องศานะครับ เห็นไหม ให้มันเป็น45องศานะครับ โอเค ตอนนี้ใบพัดเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะใส่ลูกปัดนะครับเรางัดตรงนี้ขึ้นเล็กน้อยนะครับ งัดตรงปลายขึ้นให้เป็นลักษณะเหมือนตัว L นะครับนิดนึงนะ แบบนี้นะครับ จะเป็นการล็อกตาเบ็ดนะครับ ล็อกลวดให้มันติดอยู่กับตัวไอ้ตัวนี้นะ จากนั้นนะ ก็พับนิดนึง เป็นลักษณะประมาณนี้นะ นี่นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ลูกปัด เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ใบพัดนะครับผม แบบนี้นะ จากนั้นเราก็ทำห่วงด้านบนนะทำห่วงด้านบน ตรงนี้นะแล้วเราก็ใส่ ลูกหมุนเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะน้ำหนักอยู่ที่ 10.14 กรัมนะครับผมตัวนี้นะ10 กรัมตีแบบพิ้วๆนะครับ น้ำหนักดีนะ ตอนนี้เหยื่อของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะ งานบ้านๆนะครับ อันนี้คือเดินเก็บเอาข้างทางเลยนะครับเจออะไรก็เดินหยิบมานะผม ก็จะออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้นะ งานเพียวๆนะครับงานบ้านๆเลย เดี๋ยวเราไป test action กันดีกว่านะครับว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่านะผม เดี๋ยวตรงนี้เราก็เอากาวหยอดหน่อยนะครับ มันจะได้แน่นนะครับหลังจากที่เรากาวหยอดเข้าไปเดี๋ยวมันก็จะยึดกับทางด้านในนะครับก็จะทำให้ตัวนี้ไม่ดิ้นนะครับ โอเคนะเดี๋ยวไปชม action กันครับ วันนี้เราก็จะมา test action นะครับผม เป็นลูกยาง ใบพัดลีโอใบพัดเบียร์ช้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า action จะใช้ได้ไหมนะ ควง action ออกดีนะครับ action ออกปกตินะแต่ว่า มันจะปัดออกทางด้านข้างนะครับไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่นะตัวนี้ เนื่องจากว่าน่าจะเป็นที่ลูกยางลูกยางพารามัน ใหญ่แล้วก็เบานะครับ มันก็เลย ออกแกว่งไปทางด้านซ้ายนะครับผม นี่นะ action ไม่ค่อยจะสวยงามเท่าไหร่นะ นี่นะครับ มันจะแกว่งออกซ้ายนะครับ โอเคนะฮะ หากใครอยากเอาไปทำเล่นนะครับทำตก ใช้เล่นนะฮะ ผมแนะนำว่าให้ เพื่อนๆนะเอาลูกยางออกนะครับผมก็คือใส่เป็นแต่ตะกั่วเปล่าๆนะครับแล้วก็ตาเบ็ด แล้วก็ล็อกตะกั่วให้แน่นนะครับจากนั้นก็ใส่ใบพัดนะฮะ ตัวนี้ อาการที่มันควงออกด้านซ้ายมันก็จะหายไปนะครับแน่นอนนะเพราะ ผมเคยทำให้ดู ในคลิปอื่นแล้วนะครับ ลองไปหาดูกันได้นะแต่ว่าใบพัดจะเป็นคนละรุ่นกันนะครับ ทีนี้รอกที่ใช้วันนี้ก็โปรตอนนะผม รอกโปรตอนคัน เดว่าเรียบร้อยนะ โอเคฮะหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอาอะไรมา เล่นให้ดูอีกก็ ค่อยมา รับชมในคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ